สาวอังกฤษคนนี้เธอมีชื่อว่าลิบบี้ ซึ่งเธอได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยกับแฟนของเธอ โดยที่ตัวของเธอนั้นตั้งใจจะพาแม่ของเธอมาลิ้มลองอาหารของเมืองไทย และเธอก็ต้องการที่จะให้คุณแม่ของเธอนั้นได้รู้ถึงความอร่อยของอาหารไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ เธอจะพาแม่ของเธอไปกินอะไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของเธอก็ได้อยู่ที่สนามบินแห่งหนึ่งในประเทศเวียดนาม ตัวของเธอนะบอกว่า ตอนนี้เธอกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศไทย เพื่อไปรอพบกับแม่ของเธอ ที่กำลังจะเดินทางมาจากลอนดอน แล้วก็จะไปเจอกันอีกทีที่สนามบินในประเทศไทย และเธอยังได้บอกอีกนะครับว่า เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะอีกไม่กี่วันในประเทศไทย ก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้ว ซึ่งเธออยากจะไปเล่นสงกรานต์มากๆ หลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้ไปขึ้นรถบัส จากนั้นจึงไปขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางมาที่ประเทศไทย ในเวลาต่อมาลิบบี้เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว และตอนนี้ตัวของเธอก็กำลังรอแม่ของเธอเดินทางมาถึงที่เมืองไทยอยู่ ในระหว่างที่รออยู่นั้น เธอกับแฟนของเธอก็ได้บอกว่า สนามบินของประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ เห็นได้เลยว่านักท่องเที่ยวทุกๆ คนต่างอยากจะเดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทย เพื่อมารอเล่นวันสงกรานต์และสัมผัสกับวัฒนธรรม และประเพณีของเมืองไทย ต่อมาเมื่อแม่ของเธอมาถึงแล้วลิบบี้เธอก็ได้รีบไปต้อนรับแม่ของเธอ และเธอก็ดูดีใจมากๆ เพราะว่าเธอไม่ได้เจอกับแม่มานานแล้ว หลังจากที่คุยทักทายกันเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็ได้พากันเดินทางออกมาจากสนามบิน ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้พากันมาอยู่ที่ถนนแห่งหนึ่ง และตอนนี้พวกเขาก็กำลังจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟ BTS เพื่อเดินทางไปยังสถานีคูคต จากนั้นก็จะพากันไปต่อที่ตลาดแห่งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือตลาดจ๊อดแฟร์ ต่อมาพวกเขาก็ได้นั่งรถไฟมาถึงที่สถานีคูคตแล้ว หลังจากที่มาถึง เธอกับแม่ของเธอก็ได้ออกมาจากสถานี จากนั้นจึงเรียกรถให้ไปส่งพวกเขาที่ตลาดจ๊อดแฟร์ เมื่อมาถึงแล้ว เธอก็ได้พาแม่ของเธอไปเดินเที่ยวชมของขายและอาหารต่างๆ ภายในตลาดแห่งนี้ แม่ของเธอบอกว่าที่นี่ดูน่าสนใจมาก มีของขายมากมายที่ดูน่าซื้อและน่ากิน พอเดินมาได้สักพัก เธอก็ได้พาแม่ของเธอมาที่ร้านขายของทอด เพื่อมาซื้อมันฝรั่งเกียว หลังจากที่ซื้อมาแล้ว แม่และแฟนของเธอจึงได้มาลองกิน พวกเขาบอกว่ามันอร่อยมาก จากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้พากันมาซื้อน้ำอัดลม พอซื้อมาแล้ว พวกเขาก็ได้ไปเดินดูอาหารกันต่อ ต่อมาพอเดินชมกันมาได้สักพัก แม่ของเธอก็ได้ดื่มน้ำอัดลม เธอบอกว่าฉันเพิ่งรู้เลยว่าถ้าใส่น้ำแข็งในน้ำอัดลม มันจะเพิ่มความซ่าและความอร่อยของมัน ซึ่งมันสดชื่นมาก ไว้กลับไปที่อังกฤษ ฉันคงต้องใส่น้ำแข็งทุกครั้งเวลาที่จะดื่มน้ำอัดลมซะแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้พากันไปเดินดูร้านอาหารกันต่อเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านขายข้าวเหนียวมะม่วง เธอจึงได้ซื้อมา2กล่อง เพื่อให้แม่และแฟนของเธอได้ลองชิม แม่ของเธอบอกว่ามันดูน่าสนใจมากๆ พอซื้อมาแล้ว พวกเขาจึงได้พากันไปหาโต๊ะนั่ง เพื่อที่จะได้มาลองกินข้าวเหนียวมะม่วง พอมานั่งกันที่โต๊ะแล้ว เธอจึงได้ราดกะทิใส่ข้าวเหนียวมะม่วง แม่ของเธอบอกว่ามันดูน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย และหน้าตาของมันก็ดูชุ่มฉ่ำและน่ากินสุดๆ พอแม่ของเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆ มะม่วงชุ่มฉ่ำและหวานมาก ซึ่งเข้ากันได้ดีกับข้าวเหนียวมูน กับน้ำกะทิที่มีรสเค็ม แม่ชอบมันมากๆเลย จากนั้นนะครับ แฟนของเธอจึงได้มาลองกินข้าวเหนียวมะม่วง พอเขาได้ลองกินแล้ว เขาก็บอกว่ามันอร่อยสุดๆ ผมรอมานานมากๆที่จะได้กินมัน และมันก็เป็นของหวานที่ดีที่สุดในประเทศไทย พอแม่ยายของเขาได้ยินอย่างนั้น เธอก็เห็นด้วยกับลูกเขยมากๆ ว่ามันคือของหวานที่ดีที่สุด พอกินกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันไปเดินเล่นกันต่อ จนมาเจอกับร้านขาย BBQ พวกเขาจึงได้ซื้อมา1ไม้ และเนื้อโคขุนมา2ไม้ พอได้ลองชิมดูแล้ว พวกเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ โดยเฉพาะแม่ของเธอ เธอดูจะชอบ BBQ สไตล์ไทยมากๆ ลิบบี้เธอได้บอกว่า ฉันมีความสุขมากที่แม่ของฉันเธอชอบอาหารไทย พอกินกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันมาซื้อผัดไทย ในระหว่างที่รอผัดไทยอยู่นั้น แม่ของเธอก็ดูทึ่งมากๆ กับวิธีการทำผัดไทย หลังจากที่ผัดไทยทำเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้นำผัดไทยมานั่งกินกันที่โต๊ะ พอได้ลองกิน พวกเขาก็บอกว่ามันเผ็ดนิดหน่อยแต่อร่อยมาก อยากรู้จังเลยว่าพวกเขาใส่อะไรลงไป ทำไมมันถึงอร่อยขนาดนี้ พอกินกันเสร็จแล้ว แฟนของเธอเขาก็ได้มาที่ร้านโรตี เพื่อมาซื้อโรตีเป็นของหวานตบท้าย ในระหว่างที่เขารอโรตีอยู่นั้น เขาก็ได้บอกว่าโรตีที่เมืองไทยนั้นเป็นหนึ่งในของหวานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในหมู่ชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยว ที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย และไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็จะต้องมาลองกินมันดูสักครั้ง ซึ่งนี่เป็นการต่อยอดวัฒนธรรมอาหารที่คนไทยนำมาปรับปรุงให้ถูกปากคนไทยมากที่สุด พอได้โรตีมาแล้ว เขาจึงได้เอาโรตีไปให้แฟนของเขาและแม่ยายของเขาได้กิน พอพวกเธอได้ลองกินดูแล้ว พวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก มันเป็นโรตีที่แปลกจริงๆ เพราะว่ามันใส่กล้วยและด้านในก็มีไข่ แต่มันก็แปลกที่มันเข้ากันได้เป็นอย่างดี พอกินเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันไปเดินเล่นภายในตลาดจ๊อดแฟร์กันต่อ กันอย่างสนุกสนาน และในท้ายคลิปพวกเขาก็ได้บอกว่า ตอนนี้เราอิ่มแล้ว และอาหารของเมืองไทยมันก็อร่อยมากจริงๆ ซึ่งแม่ของฉันเธอก็ดูจะชอบมันมากๆ แม้นี่จะเป็นครั้งแรกของเธอก็ตาม และตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้ว เพราะว่ามันดึกมากๆ และเรื่องราวของพวกเขาก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ